เอาแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องของ PongMian CH กันอีกแล้วนะครับผม ในคลิปนี้ผมจะมาเล่นในตัวของมวยไทยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนการเล่นนะ ซึ่งผมก็เล่นมวยไทยมาเยอะอยู่นะครับ ก็พอจะเล่นเป็นอยู่เดี๋ยวมาสอน
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้า
การเดินเกมนะครับ
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
ถ้าเรากด mage ฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็กดไปเลยนะครับ ถ้าตัวเราแบบ
ระยะหน่อย
ถ้า mage ฝั่งตรงข้ามมันจะทำให้เพื่อนเราเล่นง่ายครับ เนี่ยสมมติถ้าเราเคลียร์ก่อนแล้วเพื่อน
วอร์มร่างกายก่อนสู้
mage ก็จะได้เงินน้อยเนาะ mage ฝั่งตรงข้าม
ลอยไปเด้อ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
พยายามกดคลิกซี่ครับ คลิกซี่เงินน้อยกว่าเรา50 บาทนะครับ ก็พยายามกดเขาไปเรื่อยๆ ให้เขาแบบเล่นยากๆ โอ้ยเพื่อนเขามาเติม ต้องถอยก่อน และเรามีของสัก2ชิ้นจะแรงมากเลยครับ ถ้ามีบูมสติ๊กกับเดเดมก็ combo ชุดเดียวตายอ่ะ
เงินรางวัลให้เรียบ
เราจะดันเขากลับมาบ้านนะครับ นี่ครับเราก็ตอดเขาไปเรื่อยๆ ตอนถ้าเขามาเคลียร์
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ฝั่งเขาเล่นเป็นยอนป่าเหรอ
Slayer have appeared.
โอ้ยยอนป่า ได้ สวยครับ
Amazing!
ยอนต้นเกมยังไม่แรงมากนะ แต่ late game ก็แรงมาก น่าจะได้ยอนนะ ตาย
Nice!
คุ้มคุ้ม โอเค เราไม่ตายด้วย ถือว่าคุ้มมากครับ ได้ป่าเขานะ เลนบนก็ลิงน่าจะตบแพนด้าได้อยู่ ล็อกซี่
เขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
โอ้ล็อกซี่ ใจเย็น
An ally has been defeated.
ตายตาย
Dragon has been defeated.
ลองชิมดิดู
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ขอเช็คระยะหน่อย
นี่เราก็ต้อง ไปเติมเพื่อนเร็วเราเคลียร์ creep เร็วกว่าเขาเราก็จะเติมเกมเร็วกว่าเขานะครับ ถ้าเราเคลียร์ creep เร็วกว่าฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามก็เติมช้ากว่าเรานะ หรือไม่ถ้าเขาไม่มาเติมก็เมื่อถ้าเขาแบบติดไปเติมเราก็จะได้ เขาก็จะเสียเงินนั้นไปเลยนะครับ คือจะเสีย creep wave นั้นไปเลย เพราะถ้าเขาเลือกที่จะ ไปเติม แบบไม่เคลียร์ creep แต่ถ้าเราเคลียร์ creep ก่อน เราก็จะได้เปรียบครับ
Our middle lane tower is under
ตายตายตาย สวย สวยมากอะ
An ally has been defeated.
Bravo! The iron defense line has disappeared.
เหมือนผมเห็นย้อนอยู่แถวๆนี้
The ballista.
พยายามมอง map เรื่อยๆนะครับ มอง map เรื่อยๆก็ คิดว่าศัตรูกำลังทำอะไรอยู่ นี้เราผมเห็นเขาเล่นบนกันนะผมน่าจะไปเติมทันถ้าเขายังเล่นกันอยู่ ผมก็จะอยู่แถวๆนี้ก่อนรอแพนด้านะ ถ้า
An ally has been defeated.
เราได้บูมสติ๊กมาแล้วก็ออกเดเดมต่อเลย
An ally has been
โอ้เลนล่างเราตายไป 2นะ
Dragon Lane Tower is under attack.
งั้นเราก็ดันกลางดีกว่าถ้าเราไปช่วยเพราะเพื่อนเคลียร์คลิปเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องไปนะครับเพราะว่า ไม่คุ้ม ดันกลางดีกว่า
An ally has been defeated.
แลกกันไป
Your team has
ถือว่าแลกกันไปนะ ครับ
Slayer Lane Tower is under attack.
จังหวะนี้เขาก็เสียฟิกมาจับเราเนาะเราก็เสียก็ถือว่าแลกกันไป ผมกลับบ้านไม่ได้ ต้องรอเคลียร์คลิปมา
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ในตัวของแรนมันชอบตัวบางๆนะครับ พวกแพนด้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบตัวนั้นอ่ะ เพราะมันจะต่อยไม่เข้า combo ชุดเดียวไม่ตายมันจะลงพวก carry กับ mage ได้ดีนะ
ขอเช็คระยะหน่อย
offlane ก็ได้บางตัวอย่างเงี้ย
วิ่งเบา
แต่ฟอร์เรนก็ยากอยู่ แต่ก็ solo queue ได้อยู่นะฟอร์เรนอะ
Is under
แต่ก็ยากอยู่ แล้วก็พยายามต่อเขาให้เขาเคลียร์ creep ยากนะ เขาก็จะแบบเคลียร์ creep ยาก เขาก็จะหวั่นๆเราอยู่ ถ้าเขาเล่นเราก็ใส่เขาครับ อุ้ยไม่โดน ไม่เป็นไรเขาจะได้เสีย creep wave นี้นะ ถ้าอย่างน้อยเราก็ทำให้เขากลับบ้านได้
Tower is under attack.
เขาก็จะได้ป้อมนี้
ๆ
ฝั่งเขาเป็นแวนเวทนะ แล้วก็มีแต่ตัว damage จัดจ้านอยู่นะ ยอนอะไรเงี้ย late game อ่ะ
ลองชิมดิดู
โอ้จะตายแล้ว ตาย สวย แก๊กเราดึงแม่นมากอ่ะ นี่ผมก็กดมากับแก๊กนะครับ
ลองชิมดิ ขอเช็คระยะหน่อย
อุ้ยผมเกือบตายนะ ดักเก่ง เราอ่านเกมนะครับว่าเขาจะเดินมายังไง ว่าถ้าเราเล่นได้ทุกเลนก็คือแบบเราจะรู้ไงว่าเลนไหนต้องทำยังไงเลน off ต้องเดินไปทางไหนอะไรอย่างนี้ ถ้าเราเล่นได้ทุกเลนเราก็จะ คำนวณง่ายกว่าคนที่เล่นได้ตำแหน่งเดียวนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
โอ้ผมตายอย่างน้อยก็ได้ไป2ตัวนะ
Double kill.
late game ผมก็ไม่น่าไหวนะ ผม late game ต้องให้ carry อ่ะ ถ้า carry เกิด late game ก็ไหว แต่ถ้า carry ยังเล่นเป็นอย่างนี้อยู่ก็ยากอยู่นะครับ
โจมตี สู่กะ
ถ้าเราได้อโพคาลิปก็คือเราจะเตะแรงมาก ไอ้ skill เนี่ย passive อะ โหแบบ ผมเคยเตะทีครึ่งหลอดเลยนะ นี่เขาจะตายนะ
You have defeated an
ตายครับ ถือว่าคุ้มนะ2แลก1ยิ่งเราทำให้คนอื่นมาสนใจเรามากขึ้นเพื่อนเราก็จะเล่นสบายขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้ถึง2ตัว มาจัดการเราหรือแบบต้องใช้หลายๆตัวมาจัดการเรานะ แล้วเพื่อนเราก็จะเล่นสบายขึ้น
Your team has destroyed a tower.
RV เป็นเกมที่ถ้าเงินนำเราก็จะเล่น มันจะเล่นง่ายครับ ถ้าเรามีเงิน ถ้าเรารวยก็คือมันจะแรงอ่ะ คือเราต้องรวยอ่ะ เราต้องจัดการคลิปดีๆเนาะ แล้วก็ คำนวณ damage ดีๆ จริงๆพยายามอย่าตายก็ได้นะครับ ถ้าเราเป็นตัวรวยของทีมนะ โอ้ยแพนด้าจะตายแล้ว นี่เราใช้ passive ของ Apocalypse เนี่ยครับ ตี 2,000 เลยนะ คือมันแรงมาก มวยมันชอบยอนนะครับ เพราะว่ายอนมันเป็นตัวขาตายนะ combo ทีเดียวก็ตายแล้ว เพราะยอนป่าอีกยิ่งไม่มี skill หนีนะ ก็คือเล่นสบายเลย ทีมเราเลือกตัวมาได้เปรียบนะ มีลิงมี ได้เปรียบ ulti เราเกือบ 3,000 เนี่ย
Excellent.
ตอนนี้ผมก็อยู่ Commander ประมาณ Commander 2 3 ดาวมั้ง โอ้ดูผมต่อยแทงดิ นี่พลังการเงินนะครับ คือผมรวย มันก็เลยแบบ ต่อยแรง
ขอเช็คระยะหน่อย
ต่อยโคตรแรงเลยอะ แล้วอีกอย่างถ้าเราใช้ ulti flicker เราต้องดูจังหวะด้วยนะครับ ว่าแบบจังหวะไหนเราควรเข้า ถ้าเราเข้าไม่ได้เราก็ตอดศัตรูอย่างนี้แหละ ต่อยไปเรื่อยๆครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ตาย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's
เพื่อนเราใจร้อนไปนะ จริงๆถ้าเรายังไม่ใจร้อนเรา ตอดเขาไปเรื่อยๆ ก็ได้ แต่ไม่เป็นไร นี่ถ้าแวนเขามา
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
ไม่รู้ว่าเขาจะเห็นผมไหมเพราะว่าเขาเห็นนะเพราะว่าคลิปเห็น สังเกตง่ายๆถ้าคลิปเห็นเราเขาก็จะเห็นเรานะครับ เพราะคลิปเหมือนเป็นตัวเปิดแมปนะ แพนด้า นี่ผมจะใช้ ulti flicker นะแล้วก็เตะเขา ตายครับ ก็คือร่น ใช้ ร่นระยะ ให้ถึงศัตรูได้ง่ายๆนะครับ ผมว่าแรดเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะ คือ combo หนึ่งสามารถฆ่าศัตรูได้ภายในหนึ่ง combo เลยนะ คือแบบ มันดีอะ เล่นสนุกด้วยตัวนี้
An enemy has been defeated.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it, A. And if you play that game, then
แรดมันจะไม่ชอบตัวพวกแบบแทงอ่ะก็คือแทงพวกมี damage พวกตัวปิดแล้วไม่ตายเช่นไบรท์อย่างเงี้ย ยากนะ คือมันยากอยู่
Your team has destroyed a
แวนเขาเสียคลิปอะ
Open it up and finally explore everything that you thought you could
อืม
And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
An enemy has been defeated.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Enemy ultimate.
จริงๆถ้าเราจบบ้านก็จบได้นะ
An enemy has been defeated. Enemy onslaught. Enemy double kill.
ดูผมต่อยแวนดิ เกือบหายไป3หลอดอะ แต่แวนเขาของครบแล้วนะ แวนเขารวยกว่าผมแต่ผมต่อยแวนทีเกือบตายนะ โคตรแรงอะ
หน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
อย่างน้อยเพื่อนก็ได้นะ
Shut down.
ฉันขอบัฟนะ พยายามดัน creep สูงๆนะครับ ไม่ว่าเราจะเกมนำหรือเกมตามนะครับ ดัน creep อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของ map ให้มันอยู่ครึ่งหนึ่งของ map เพราะว่าเวลาเราตายใช่ไหมครับ เขาจะจบบ้านเราช้าขึ้น อาจจะทำให้เรามีโอกาสที่เราจะเกิดทันมากันบ้านได้นะครับ ก็เป็นเทคนิคที่
An ally has been defeated.
Nice assist.
Ultimate. An ally has been defeated. Double kill.
Excellent.
You have defeated an enemy.
Nice assist.
เป็นอันนี้เมื่อกี้เป็นเทคนิคนะครับ
ป้องกัน carry เราด้วย
ถามว่าทำยากไหมก็ยากอยู่นะสำหรับคนที่เล่นแรกๆนะ
An enemy has been defeated.
น่าจะจบเกมแล้ว เราได้ MVP นะ เราทำ damage ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวดู เกือบ 30% เลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย